วันนี้นะผมจะพาไปบ้านนะแต่ไม่ใช่บ้านธรรมดานะเป็นบ้านของคนรักเนื้อมันรสชาติดีมากกินเพียวๆยังอร่อยเลย
เราใช้ลิ้นอาร์เจนตินานะครับใช้เฉพาะส่วนโคนลิ้นนะครับซูวีนาน 24 ชั่วโมง
นี่โหดูรูดทีเดียวไปหมด
นี่
สุดยอดในวัวตัวหนึ่งมีแค่7ขีดขายแค่389อ่ะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ใครดูตอนหิวก็ ขอโทษด้วย สวัสดีครับคุณเฟส
สวัสดีครับพี่ปราชญ์ครับ
คุณเฟสเนี่ยเป็นเพื่อนผมเองนะก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วก็เป็นเจ้าของร้านนี้ด้วยแนะนำหน่อยครับร้านนี้คือร้านอะไรครับ
ร้านนี้ชื่อร้านเวลานะครับขายอาหารเกี่ยวกับพวกเนื้อ smoke พวกสเต็กมีให้เลือกหลากหลายเกรดนะครับผม
คำว่าเวลาที่เป็นชื่อร้านน่ะมีที่มาที่ไปยังไงอะ
ชื่อเวลาเนี่ยเพราะอาหารเราส่วนใหญ่เนี่ยเกิน 80% เนี่ยจะใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับอย่างเนื้อ smoke เนี่ยเนื้อลมควันเนี่ยเราก็ใช้เวลาลมควันมากกว่า 10 ชั่วโมงนะครับส่วนพวกลิ้นชูวีอะไรเงี้ยก็มากกว่า 24 ชั่วโมงแล้วเราคิดว่าเฮ้ยแต่ละเมนูเนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานพอเวลาค่อนข้างนานก็ตั้งชื่อร้านอะไรดีก็เลยคิดว่าใช้ชื่อร้านเวลาดีกว่านะครับ
ร้านนี้มีคอนเซปต์ด้วยใช่ไหมคอนเซปต์ของร้านคืออะไรอ่ะ
อยากให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยเข้ามาทานเนี่ยรู้สึกว่า คุณภาพเหนือราคาทุกเมนูที่เราทำมาเนี่ยราคาต้องจับต้องได้บางอย่างในเมนูเนี่ยเราไม่มีเนื้อส่วนนั้นหรืออะไรเงี้ยลูกค้าสามารถเลือกฉันอยากกิน A5 ฉันอยากกิน A3 เลือกแล้วสามารถให้เชฟทำให้ได้ เราคิดค่าบริการในการย่างหรือทำเมนูต่างๆที่ลูกค้าต้องการเนี่ยแค่150 บาท
เรียกได้ว่ามาร้านนี้ชิลแน่นอนคนรักเนื้อนะกินเนื้อพร้อมกับ pairing กับไวน์
คุ้มค่าแน่นอนครับรับประกัน
อย่างนี้เดี๋ยวให้คุณเฟสแนะนำเมนูเด็ดๆของทางร้านให้หน่อยดีกว่า
ถ้าไม่ทานเมนูนี้เหมือนมาไม่ถึงร้านเวลานะครับก็คือลิ้นชูวีย่างที่เราเอามาชูวีไว้ 24 ชั่วโมงก่อนและเราใช้เฉพาะส่วนโคนลิ้นเท่านั้นเอามาเซียบนกระทะร้อนๆ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าลิ้นชูวีหน้าตาเป็นยังไงกัน และนี่นะครับก็คือเมนูเด็ดของร้านเวลานะที่คุณเฟสแนะนำมานะครับผมจานแรกนี่เป็นลิ้นชูวี่อาร์เจนตินาใช่ไหมคุณเฟส
ใช่ครับตัวนี้ก็คือเราใช้ลิ้นอาร์เจนตินานะครับใช้เฉพาะส่วนโคนลิ้นนะครับเอามาซูวีนาน 24 ชั่วโมง
นี่โคนลิ้นนะ
และเรานำมา sear กับกระทะร้อนๆนะครับทานคู่กับซอสไข่ดองพิเศษของเราและซอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยดูภายนอกเนี่ยอาจจะดูเหมือนซอสบาร์บีคิวแต่จริงๆอยากให้คุณป่าลองชิมดูว่าเป็นซอสอะไรอะครับ
เดี๋ยวลองชิมดูหน่อย จิ้มแจ่วเข้มข้นเลย
ใช่ครับก็คือเราพยายามทำจิ้มแจ่วให้ออกเป็นสไตล์ยุโรปแต่มีความเป็นไทยนิดๆนะครับปนไปด้วย
ข้างในยังดูสีแดงๆอยู่เลยนะ นุ่มมากครับแทบจะละลายในปากเลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับเวลาที่เรากินกับซอสสูตรของทางร้านแล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง รสชาติดีมากครับเข้ากับซอสจิ้มแจ่วที่เป็นรสชาติออกมาทางไทยๆนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีนึงกับที่เป็นซอสญี่ปุ่นไข่ดองนะ ใช่ครับ นี่นะครับผม นี่ไข่เยิ้มๆเลยฮะ รสชาติจะออกมาคนละอารมณ์กับตัวที่เป็นซอสจิ้มแจ่วนะตัวนี้จะมีความมันของไข่แดงนะแล้วแต่คนชอบเลยเพราะกลายเป็นว่าจานเดียวเนี่ยสามารถกินซอสได้2สไตล์เลยแล้วก็จะได้คนละอารมณ์เลย
เมนูต่อไปที่ห้ามพลาดเลยนะครับพี่ปราชญ์คือ Smoke US Short Rib เป็นเนื้อลมควันนะครับเราใช้ซี่โครงนำเข้าจากอเมริกานะครับผมจานนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเสิร์ฟให้พี่ปราชญ์กินเองโดยเฉพาะนะครับผม
จัดไปฮะ ได้เลยตามสไตล์พี่เฟสเลยจัดมา
อย่างแรกขออนุญาตใช้มือนะครับพี่ปราชญ์
ได้เลยครับผม
เนี่ยอันนี้คือตัวซี่โครงมันนะครับ
โหดูรูดทีเดียวไปหมด
นี่
สุดยอด
เราลมควันมาเกิน10 ชั่วโมงนะครับกระดูกออกมาแยกออกมาได้เลยขออนุญาตตักเนื้อให้พี่ปราชญ์ลองชิมดูนะครับ
โหได้เลยฮะ โหสุดยอดนะ ไขมันนะดู
ใช่
โอ้โห
ขออนุญาตนะครับพี่ปราชญ์
ได้เลยขอบคุณมากครับพี่เฟสเราต้องกินส่วนที่มีติดไขมันก่อนเลยโอ้ย
ครับ
นี่คือแบบ เนื้อนี่คือแบบแค่แบบว่าเอามีดน่ะดึงมานี่คือหลุดมาแล้วนะ ค่อนข้างแบบว่าสโมกมาดีมาก อ่ะขออนุญาตชิมก่อนเลยนะครับ นี่นะ อร่อยมากจริงมันเนื้อนี่คือแบบละลายในปากเลยกลิ่น smoke นะถ้าเกิดในกล้องสูดกลิ่นได้นะอยากให้สูดกลิ่นมาก กลิ่น smoke มาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะเดี๋ยวขอลองซอสเวลาก่อนของทางร้าน นี่นะ จัดไป คือมันบรรยายไม่ถูกอ่ะเป็นอารมณ์แบบบาร์บีคิวด้วยมะเขือเทศด้วยผสมกันแต่ว่าพอกินกับเนื้อเนี่ยทำให้เนื้อเนี่ยดูหวานขึ้นนะแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้นเดี๋ยวลองดูซอสเวลามัสตาร์ดดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ปกติอ่ะผมเป็นคนชอบกินมัสตาร์ดกับเนื้ออยู่แล้วด้วยนะ คือปกติเนี่ยมัสตาร์ดเนี่ยจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่ใช่ไหม ในตัวซอสเนี่ยก็ยังมีกลิ่นมัสตาร์ดอยู่นะแต่ว่าความฉุนความเผ็ดเนี่ยก็คือจะลด drop ไปเลยแทบไม่มีความฉุนกับความเผ็ดเลยแต่กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมัสตาร์ดเนี่ยก็ยังอยู่แล้วก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่พอกินกับเนื้อนะก็ชูรสชาติเนื้อออกมาเลยแล้วเนื้อเมื่อกี้พอเข้ามาในปากนะฉ่ำมาก
ครับอีกเมนูหนึ่งที่อยากให้พี่ปราชญ์ลองนะครับอันนี้จะเป็น Australian brisket นะครับแล้วก็
ครับผม Australian brisket
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอาร์เจนตินา beef tongue เหมือนกันนะครับเป็นลิ้นวัวอาร์เจนตินาเหมือนกันแต่สองเมนูเราเอามาลมควัน นะครับ
brisket ก็คือจะมีส่วนที่เป็นชิ้นไขมันด้านบนนะ
ใช่ครับ brisket นี่บางคนเขาก็พูดว่าเหมือนสามชั้นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ ใช่สามชั้นเนื้อ นิ่มมากนะส่วนที่เป็นชั้นไขมันเนี่ย คือนิ่มมากแล้วก็ส่วนข้างล่างนะครับเห็นไหมที่เป็นเนื้อก็จะมี texture ของการเป็นเนื้อที่แบบ เหมือนเป็นเนื้อเส้นๆอยู่นะครับแล้วก็พอกินเข้าไปก็คือรสชาติกลิ่น smoke อ่ะ ขึ้นมาแบบชัดเจนมากลิ้นเนี่ยเมื่อกี้คุณเฟสบอกว่าจะให้คนละอารมณ์กับชูวี่นะตัวที่เป็นลิ้นชูวี่นะอันนี้เป็นลิ้นลมควันนะ พอกินเข้าไปที่แตกต่างจากชูวี่ชัดเจนเลยคือ texture นะ texture ในปากเนี่ย ของตัวชูวี่เนี่ยก็คือเป็นความนุ่มนะ แล้วก็ละลายในปากอะไรเงี้ยครับส่วนตัวนี้นะก็คืออาจจะต้องเคี้ยวนิดนึงแต่ก็ละลายในปากเหมือนกันมันทำให้เราได้ผิวสัมผัสของการได้แบบได้เคี้ยวหน่อยพอเคี้ยวออกมาเสร็จอ่ะก็จะมีความฉ่ำของเนื้อแล้วกลิ่น smoke ที่มันลอยขึ้นมาบนปากด้วยนะตัวนี้นะใครที่ชอบเมนูเนื้อก็อย่าพลาดอีกเมนูหนึ่ง
แล้วเมนูต่อไปนะครับอันนี้จะเป็น
ครับผม
Rib Eye Black Angus นะครับนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับอย่างชิ้นนี้ก็300 กรัมขึ้นปกติเนื้อเกรดนี้เนี่ยรสชาติมันจะเข้มข้นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ด้วยสายพันธุ์ของมันเป็นที่เป็นสายพันธุ์ Black Angus นะครับทานคู่กับเกลือพริกไทยก็พอแต่นี่ที่ผมมีติดซอสมาให้เนี่ยตัวนี้เราก็ทำขึ้นมาเองชื่อ brown sauce นะครับ
Brown sauce เหรอครับ
brown sauce ใช่ครับแต่ปกติเนื้อเกรดนี้ผมแนะนำแค่เกลือพริกไทยอร่อยแล้วครับ
เนื้ออย่างเงี้ยจานเนี้ยประมาณเท่าไหร่ครับ Black Angus เนี่ย
จานนี้980 บาทครับ
โอ้โห
300 กรัมขึ้น
ผมขออนุญาตชิมได้เลยนะพี่เป็ด
ได้เลยครับพี่ได้เลยครับเป็นเนื้อ rib eye ครับ
ribeye ของอะไรนะฮะ
ของออสเตรเลียครับสายพันธุ์ Black Angus
ออสเตรเลีย ว้าบนี่ฮะนี่ อ่ะ นี่นะ จิ้มเกลือพริกไทยหน่อยนะนิดเดียวนิดเดียวพอนะฮะนิดเดียว นี่ฮะ นี่นะ ดีมากอร่อยมากครับคือพอเราเริ่มเคี้ยวเงี้ยเกลือมันก็จะช่วยชูรสชาติออกมานะมันขับนะความฉ่ำของเนื้อให้ดูความฉ่ำ เนี่ยอ่ะ ยิ่งเคี้ยวนะ ยิ่งออกมาในปากยิ่งหวานนะมันยิ่งอยากกินต่อเรื่อยๆนะซอส brown เมื่อกี้ที่ผมชิมไปนะมันมีกลิ่น smoke เหมือนกลิ่นบาร์บีคิวอยู่ในซอส brown นี่ด้วยนะเดี๋ยวขอจิ้มหน่อย อ่ะ พอเราจิ้มซอสไปใช่ไหมมันก็จะมีความหวานของซอสอะที่มาเพิ่มขึ้นนะแต่ว่ารสชาติเนื้อเนี่ยก็ยังคงดีอยู่อันนี้แล้วแต่ชอบนะแต่ส่วนตัวผมอะผมชอบจิ้มเกลือมากกว่าจานต่อไปนะครับพี่เฟรนก็แอบกระซิบมาว่าจานนี้เป็นจานสเต็กที่ขายดีอันดับต้นๆของร้านนี้นะจานนี้คือจานอะไรครับพี่เฟรน
จานนี้นะครับชื่อ Hanger Steak นะครับเป็นเนื้อนำเข้าจากอาร์เจนตินานะครับ Hanger Steak ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ระหว่าง สันในกับซี่โครง
อ่าฮะ
นะครับ ในวัวตัวหนึ่งเนี่ยจะมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น น้ำหนักก็ประมาณ 7 ขีดถึง 1 กิโล
ต่อตัว
ต่อ 1 ตัว
หนึ่งตัวมีแค่7ขีดถึง1กิโล
ใช่ครับ
และในจานนี้ประมาณกี่กรัมฮะ
จานนี้ 300 กรัมขึ้นเหมือนกัน
ในวัวตัวหนึ่งมีแค่7ขีดถึง1กิโลกรัมนี่300กรัม
ครับ
ขายแค่389เหรอฮะ
ถูกต้องครับ รสชาติจะเข้มข้นใกล้เคียงสันในเลยครับ
โอเค
แต่ราคาประหยัดกว่าเยอะครับ
ขออนุญาตหน่อยนึง อืม ใครที่ชอบกินเนื้อแบบอารมณ์แบบประมาณ สันในนะแบบที่ไม่ติดมันเคี้ยวไปแบบก็ยังมีความฉ่ำอยู่นะเออก็ต้องลองจานนี้กันเลยแล้วราคาค่อนข้างคุ้มค่ามาก389 บาทเท่านั้นได้เนื้ออาร์เจนตินานะครับผม จานนี้มีความพิเศษยังไงครับพี่เฟรด
ตัวนี้เราเป็นส่วนเนื้อส่วนพิคันย่านะครับ เราเอามา dry age ไว้ 30 วัน แล้วค่อยเอามาเสิร์ฟสเต็กชิ้นนี้เกือบครึ่งโล
อ๋อ
เนื้อจะค่อนข้างได้เคี้ยวนิดนึง แต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นจัดจ้าน คนที่ชอบกินรสชาติเนื้อจัดๆเนี่ย ต้องยกให้พิคันย่า
อ่า แล้วการไดเอทกับไม่ไดเอทอ่ะมันต่างกันยังไงอะ
การที่เราเอามา dry age เนี่ยหนึ่งดูดความชื้นในเนื้อออกเพื่อชูรสชาติชูกลิ่น ยิ่งเด่นขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนบ่มเนื้อไปในตัวให้เพิ่มความนุ่ม
อืม
ให้เอนไซม์มันค่อยๆทำงานปฏิกิริยาช้าๆ
อ่า อืม
ให้เนื้อมันค่อนข้างจะ ยุ่ยขึ้นนุ่มขึ้นแต่ยังมีความ texture ของเนื้อสเต็กอยู่
นี่ นี่มา นี่นะครับผม อย่างที่คุณเฟรดบอกเมื่อกี้นะส่วนนี้ก็คือ ยังมีรสชาติเนื้อที่เข้มข้นอยู่มี texture ที่ มีอะไรให้เคี้ยวมากกว่าส่วนอื่นใช่ไหม
ได้เคี้ยว
มีให้ได้เคี้ยว
ได้เคี้ยวแต่ไม่เหนียว
อ่า
อิ่มยังครับพี่
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะจัดมาหน่อย
ดังนั้นต้องเมนูนี้ครับเมนูต่อไปเลยครับ
จัดมาเลยฮะ
ข้าวผัดมันเนื้อวากิวหน้าพิคันย่าสเต็กเมนูนี้เราใช้ไขมันวากิวญี่ปุ่น 100% ในการผัดกับข้าวนะครับ
เนี่ยฮะ
แล้วก็โปะหน้าด้วยหน้าพิคันย่า
วิธีการกินกินยังไงบ้างคุณเฟรดครับ
เราเอาไข่ดองซีอิ๊วที่เป็นสูตรของร้านเราเนี่ย
ครับผม
ราดลงไปที่ข้าวเลยครับอย่างนี้นะครับแล้วก็พี่ปาดก็ เจาะไข่แดงแล้วก็คลุกได้เลยครับ
โอ้ย
คลุกพร้อมกับพวกกระเทียมทอดหอมแดงทอดทานให้มันเข้าๆกันเงี้ยครับ
ขออนุญาตลองชิมหน่อยนะฮะ เป็นรสชาติดีมาก กินเพียวๆยังอร่อยเลยอารมณ์คล้ายๆแบบข้าวผัดกระเทียมนะแต่เป็นข้าวผัดกระเทียมที่แบบอัปเกรดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
แค่189 บาทเท่านั้นเองครับ
189 บาทเหรอ
ใช่ครับ
เนื้ออย่างนี้เลยป่ะครับ
ได้เนื้ออย่างนี้เลยได้ข้าวแบบนี้เลยได้เครื่องเคียงแบบนี้เลยครับ
เนื้อเยอะมากนะ189 บาทเนี่ย
ราคาในแอปกับราคาหน้าร้านเท่ากัน
ราคาในแอปกับราคาในร้านเท่ากันด้วย
เท่ากันใช่ครับ
ดูปริมาณเนื้อ189 บาทเนี่ย แค่เนื้ออย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับ ถ้าคิดว่าร้านนี้นะครับจะมีแต่เมนูเนื้อนะคุณคิดผิดละร้านนี้นะยังมียำสายแซ่บเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อนะแล้วต้องมานั่งกินกับคนที่ชอบกินเนื้อนะ เมนูเป็นเมนูอะไรบ้างครับคุณเป็ด
อย่างเมนูเนี้ยชื่อว่าตำปลาร้ามหาสมุทร และอีกเมนูหนึ่งชื่อว่ากุ้งวลิตอาจจะงงว่ากุ้งวลิตคืออะไรก็คือวลิตเนี่ยเป็นชื่อเพื่อนผมเองและเขาเป็นคนที่ชอบกินกุ้งแช่น้ำปลามาก
ว้าว อ่า
นะครับผมเลยคิดว่าผมอยากตั้งเมนูนี้ขึ้นมาให้เขาซอสซีฟู้ดเราเองเนี่ยเราตำขึ้นมาเองและส่วนตัวกุ้งเนี่ยเราไม่ได้ใช้กุ้งขาวทั่วไป
ครับผม
เราใช้กุ้งนำเข้าจากอาร์เจนตินาแล้วกุ้งตัวนี้ข้อดีของมันคือมีรสชาติหวานชิ้นใหญ่เต็มคำส่วนเมนูนี้คือตำปลาร้ามหาสมุทรเนี่ยก็คือเหมือนตำปลาร้าทั่วไปแต่จะแน่นด้วยเครื่องนะครับ
ครับ นี่นะนี่นะดูเครื่องนะ
อย่างนี้ เราก็ใช้กุ้งอาร์เจนตินานะครับกุ้งหวานอาร์เจนตินาหมึกวงนะครับแล้วก็มีหนวดหมึกยักษ์
กุ้งอาร์เจนตินา หนวดหมึกยักษ์นะ
นะครับหนวดทาโกะวาซาบิหนวดหมึกยักษ์เลยนะครับแล้วก็หอยเชลล์
นี่นี่นี่แอบเห็นแอบเห็นแอบเห็นนี่
แล้วก็มีกุ้งขาวด้วย
กุ้งขาว
มีกุ้งขาวด้วยหอยแมงภู่ชิลี
หอยแมงภู่ชิลี
ใช่ครับ
โอ้ย
รสชาติจะจัดจ้านต้นฉบับสไตล์อีสานเลยผู้หญิงชอบมากเมนูนี้นะครับ
ผมแอบถามได้ไหมใส่เครื่องเยอะขนาดเนี้ยราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาจานนี้389 บาทครับ
แทบจะรวมแบบว่าหลายประเทศนะเดี๋ยวผมขอเริ่มจากกุ้งวลิตก่อนเมนูสาวๆชอบ ว้าว เอางี้เริ่มจากนี้ก่อนกุ้งหวานมาก น้ำยำเนี่ยแซ่บมากพอมันเข้ากับกุ้งด้วยความหวานนะยิ่งเผ็ดก็ต้องยิ่งกินเพิ่มกินกุ้งไปเรื่อยกินกุ้งไปเรื่อยเผลอๆว่ากินไปกินมากินเพิ่มเป็น 2-3 จาน กุ้งหวานมากจริงๆเดี๋ยวเราลองมาดูยำปลาร้ามหาสมุทรกันหน่อยเดี๋ยวผมขอเริ่มจากอันที่ผมยังไม่ได้กินนะสแคลอป นี่กับน้ำยำ น้ำยำนี่คือใส่ปลาร้าด้วยฮะ
ใส่ปลาร้าต้มครับ
ปกติผมก็กินส้มตำปลาร้าอยู่แล้วนะก็จะชอบความนัวๆปลาร้าหน่อย เด้งมากนะแล้วก็มีกลิ่นปลาร้ามานัวค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าไม่ได้เป็นปลาร้าแบบหนักขนาดที่แบบว่าถ้าคนแพ้กลิ่นปลาร้าจะลองไม่ได้นะอันนี้คือมีกลิ่นปลาร้าแล้วก็ได้รสชาติที่อารมณ์เป็นเหมือนน้ำยำพอแค่กินกุ้งอย่างเดียวคุ้มแล้วกุ้งอร่อยมากหวานมากนี่หนวดหมึกยักษ์อันนี้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ทาโกะมา สุดยอดครับไม่เคยกินปลาหมึกกับน้ำปลาร้ามาก่อนเลยเข้ากันดีมากโดยรวมนะจานนี้โคตรคุ้ม
อิ่มยังครับพี่ปราชญ์
โอ้ยยังได้อยู่พี่เฟส
ถ้างั้นต้องมาเมนูต่อไปแล้วครับเอาให้มันลื่นคอหน่อยอันนึงจะเป็นซุปใสอันนึงจะเป็นซุปครีมเริ่มต้นด้วยเมนูแรกก่อนอันนี้คือซุปเนื้อ
ครับ
ซุปเนื้อของเราเนี่ยมีความหวานที่ไม่เหมือนใครแน่นอนเป็นความหวานโดยธรรมชาติของมันเองมันคือความหวานของวัตถุดิบ
ครับ ตอนนี้นะผมบอกเลยนะกลิ่นหอมมากแล้วผมก็หิวมากด้วยเพราะกลิ่นนี่ผมตีมาแบบขออนุญาตชิมเลยแล้วกันกิน น้ำซุปนี่หวานมากหวานแบบชุ่มคออารมณ์แบบน้ำใสอะนะ เดี๋ยวขอกินพร้อมกับเนื้อเลย อืมนี่คือให้อารมณ์เหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะแล้วเนื้อนี่คือดีมากนะเปื่อยมากละลายในปากได้เลย
ซุปเนี้ยเราใช้เนื้อก็คือจะมีเนื้อ
อืม
hanger มีเนื้อ ribeye มีเนื้อ striploin เราใช้เนื้อหลายๆส่วนมาทำ
อืมใช่
แต่ไม่ใช่เศษเนื้อนะครับคือเราเอาส่วนของเนื้อแต่ละตัวเนี่ยมาผสมกันมีวากิวญี่ปุ่นด้วย
texture เนื้อแต่ละตัวเห็นป่ะไม่เหมือนกันบางอันติดมันบางชิ้นแบบดูเนื้อแน่นๆแล้วพอเรากินไปอ่ะมันทำให้เราแบบได้รสชาติเนื้อ ที่หลากหลายนะเวลากินอ่ะ
อีกเมนูหนึ่งที่อยากแนะนำพี่ป่าคือเป็นเมนูกุ้ง
พี่เฟส
lobster
โอ้โห
นะครับเราใช้หัวกุ้ง lobster แท้ๆในการทำขึ้นมานะครับงั้นรสชาติจะค่อนข้างจะกุ้งแบบจ๋าๆเลยเข้มข้นแน่นอนส่วนเนื้อกุ้งเนี่ยเราก็เอากุ้งอาร์เจนตินามาใช้อีกแล้วเนื่องจากรสชาติมันหวานมันแน่น
ครับผม อืม หวานมาก อร่อยมาก
มันเป็นกุ้งที่แบบพรีเมียมจริงๆซอสพรีเมียมจริงๆพี่ป่าลองอย่างนี้ดูเอาขนมปังบาเก็ตเอาขนมปังบาเก็ตเรานะครับแล้วหยิบตัวกุ้งเนี่ยมาพาดบนขนมปัง
ลองอ่ะมีอีกครับผม โอ้โหกรอบมาก
แล้วราดซุปลงไปแล้วกัด
นะ
ตัวกุ้งพาดเลยครับพี่
นี่ กุ้งพลาดเลย
พาดเลยพาดแล้วกัดเลย
นี่เลย อ่ะ เจ้าของร้านแนะนำมาขออนุญาตนะฮะ
อืม อืม
ใครดูตอนหิวก็ ขอโทษด้วย
อืมเราอย่างนี้นะครับพี่
อื้อหือ
อืม
สุดยอดครับซุปเนี่ยนะไม่ใช่อาหารเสริมเลยพอกินแบบนี้เป็นอาหารหลักได้เลยนะ
ใช่
รสชาติแบบดีมากพอตัดกับบาสเกตที่เป็นขนมปังกระเทียมนะ โหโคตรอร่อยเลยต้องลองอ่ะ
จะมีพื้นที่ว่างเหลือไหมครับพี่
ได้อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับพี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ถ้างั้นเอามาอีก20เมนูคุณเล่น
<sighs>
<laughs> เอา2เมนูนี้ก่อนพี่ครับ
โอเค
อันนี้เป็นสปาเกตตี้เป็น2ตัวจาก9ตัวเราเริ่มจากเมนูแรกก่อนเลยอันนี้ชื่อสปาเกตตี้เวลา
จัดมาพี่เฟส
summer จะเป็นสปาเกตตี้เส้นนำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับเอามาผัดกับพริกปาปริก้าต้องบีบเลมอนลงไปนะครับเสิร์ฟคู่กับกุ้งแล้วก็
เลมอน
scallop
ครับผม
และได้รสชาติเปรี้ยวเผ็ด
อ่า
ตัดกับ รสชาติอากาศร้อนๆอย่างนี้เลยครับพี่ครับ
อ่า
ส่วนตัวนี้ชื่อว่าเวลา
ครับผม
Signature Truffle
Nature Truffle
เราก็ใช้เห็ดทรัฟเฟิลจริงๆผสมด้วยนะครับในการทำส่วนเส้นก็เป็นเส้นนำเข้าจากฝรั่งเศสเหมือนกันแต่จะเป็นเส้นแบนละ
ครับ อ่า
เสิร์ฟคู่กับ US Scallop เหมือนกันผมว่าเริ่มจากไอ้นี่ก่อนดีกว่าครับ
อ่า summer มา
เพราะทรัฟเฟิลมันจะกลบทุกอย่างหมดเลยครับพี่
<laughs> กลิ่นมันค่อนแรงนะ
ครับ ได้ครับ
นี่
บีบเลมอนก่อนเลย
นี่ scallop สักตัวหนึ่ง มันจะมีความเผ็ดนะแล้วพอเราบีบแบบเลมอนเข้าไปก็มีอมเปรี้ยวหน่อยๆเหมือนหวานๆอมเปรี้ยวก็เหมาะกับบรรยากาศ summer เมืองไทยเลยนะ มีหวานมีเปรี้ยวแล้วก็มีเผ็ดนะอ่ะได้ครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปกัน เห็ดทรัฟเฟิลนะใช่ไหมใช่
เห็ดทรัฟเฟิล
กับ scallop นะอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะฮะ ใครที่ชอบเมนูเห็ดทรัฟเฟิลนะกลิ่นนี้จานชัดมากนะรสชาติดีมากเวลาที่เรากินกับเส้นแบนเนี่ยด้วยความที่เส้นแบนน่ะมันจะเก็บรสชาติได้ดีกว่าเส้นกลมด้วยรสชาติแล้วก็กลิ่นความเข้มข้นเนี่ยของเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยขึ้นจมูกมาเลยครับใครชอบเห็ดทรัฟเฟิลห้ามพลาด
ราคาดีด้วยครับจานนี้ไม่ถึง500 บาทครับพี่
เมนูเห็ดทรัฟเฟิลไม่ถึง500เหรอ
ใช่ครับพร้อมกับหอย
จานนี้เท่าไหร่ครับ
scallop ด้วยนะครับ
อ๋อ
429 บาทเท่านั้น
สุดยอดเลยนะ อิ่มมากครับพี่เฟสไม่ต้องถามผมแล้วครับ พี่เฟสถ้าสมมุติคนอื่นเนี่ยอยากจะมากินที่ร้านเวลาเนี่ยตอนนี้มีสาขายังไงบ้างครับพี่เฟส
อันนี้ก็เป็นสาขาแรกนะครับอยู่พุทธมณฑลสาย2ซอย24นะครับแล้วเราก็มีสาขาที่2อยู่รัตนาธิเบศร์นะครับอยู่เลยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ไปนิดนึงนะครับอยู่ในโครงการลิงดำแลนด์นะครับส่วนสาขาที่3ก็คือเพชรเกษม 43/1 นะครับอยู่บางแคนี่เองนะครับไม่ไกลนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีสาขาที่4นะครับ
โอ้
ประมาณปลายเดือนกันยายนนะครับอยู่เส้นอ่อนนุชวงแหวนตัดใหม่นะครับสาขานี้จะใหญ่ที่สุดแล้วก็ครบวงจรที่สุดนะครับเรื่องอาหารครับผม
ช่องทาง Delivery อ่ะพี่
ได้ผ่านทุกแอปนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Robinhood Line Man Grab Food มีหมดทุกช่องทางนะครับและที่สำคัญคือราคาเท่าหน้าร้านไม่บวกเพิ่มครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะได้ข่าวว่าเต็มทุกสาขาเลยใช่ไหมพี่โต๊ะ
ก็ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็รบกวนสำรองโต๊ะล่วงหน้าครับ
จอง แล้วงี้ถ้าเกิดจองโต๊ะนี่จองได้ช่องทางไหนพี่
จะ inbox ผ่าน Facebook หรือว่า LINE แอดก็ได้ครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับผม ก็ยังไงวันนี้นะขอบคุณพี่เฟสมาก
โอ้ขอบคุณครับพี่ปราชครับ
ครับขอบคุณมากครับผมใครที่ชอบรายการกินแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะถ้าเกิดมีร้านเด็ดๆนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปกินกันอีก